สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Buffalo win นะคะ เงินรางวัลกระทิงนั่นเองนะคะ วันนี้นะอาซอนะคะพกทุนมาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ สิบ บาทเนาะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะเราจะได้หมุนฟรีกี่รอบ เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด สิบ รอบนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยกระทิงของเรานะคะจะ ให้กำไรเราไหมหรือว่าจะ ไม่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเหลือหมุนอีกเจ็ดรอบ น้องยังไม่มาเลยนะ มา free spin มาหนึ่งตัวแต่ก็ไม่ได้นะทุกคนค่ะ วายมาแล้วค่ะ น้องมาแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้ไป เท่าไหร่ หกสิบเก้า บาทนะคะ วายมาอีกแล้วค่ะ มาอีกไหม น้องมาอีกหนึ่งตัวนะคะ กระทิง แล้วก็ A นะคะ ได้ไป สิบ ตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ตัวคูณเป็นคูณเจ็ดนะคะ แล้ว Y ก็มาอีกนะ ครั้งนี้นะคะ ต้องแตกใหญ่แน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวคูณของเราคูณเก้าแล้วนะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าได้เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้นะคะ สองร้อยแล้วนะคะ ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะ เออ เหมือนจะเยอะแต่ว่าได้นิดเดียวเอง เหลือหมุนอีกสองรอบนะคะทุกคน อีกหนึ่งรอบค่ะ วายมา มาแล้วนะคะ น้องกระทิงของเราออกโรงมาอีกแล้วนะ ได้ไป ตัวคูณคูณสิบนะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าได้ไปเท่าไหร่ สามร้อย สี่ร้อยไหม สี่ร้อยแล้วนะคะ เราได้ไป สี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ เหลือหมุนอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน โอ้โห เราได้หมุนฟรีทั้งหมดสิบรอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไป เจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็คือเหมือนได้ทุนคืนนะ เออ แต่ว่ายังไม่ได้กำไรนะคะ ก็เดี๋ยวซอนะคะจะมาเล่นอีกรอบนึงนะคะ ก็คือเบ็ดเท่าเดิมเลยนะคะ สิบบาท แล้วก็ ซื้อฟิวเจอร์ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ มาลุ้นกันนะคะว่า ครั้งนี้นะคะเราจะได้กำไรไหมนะคะ ขอให้ได้สักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะ น้องกระทิงมาอีกแล้วนะคะ วายมาเต็มเลยนะทุกคน มาสามแถวแล้วค่ะทุกคนค่ะ เราได้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เหลือหมุนอีก เจ็ดรอบนะคะ มาแล้วค่ะ สิบ มาหกตัวแล้วนะคะ ได้ไปยี่สิบสี่บาทนั่นเองนะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณคูณสี่แล้วนะคะ แล้วก็เหลือหมุนฟรีอีกห้ารอบนะคะ น้องกระทิงออกโรงมาอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ สองแถวแล้วนะ แล้วคิวก็มาสิบหกตัวแล้ว มาสิบแปดตัว น้องกระทิงมาอีกแล้วนะคะ มาอีกไหม มาอีกแถวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ตัวคูณเพิ่มเป็น คูณเก้าคูณสิบแล้วทุกคน ยังไม่หมดนะ เออ ไปต่อได้เรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ตัวคูณคูณสิบสองนะ เรามาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตแล้วนะตอนนี้ น่าจะพันอัพไหม ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้นะคะ สี่ร้อยแล้ว ห้าร้อยไหม ห้าร้อย ห้าร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เงินรางวัลเป็น ซุปเปอร์เมกะแล้วนะคะทุกคน หกร้อยแล้วค่ะ เราได้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเหลือหมุนฟรีอีกสามรอบสุดท้ายนะคะ กับตัวคูณคูณสิบสองนะ น้องกระทิงมาอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็สิบ ตอนนี้มีสิบห้าแล้วนะคะ ได้ไป เท่าไหร่ เป็นเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ ได้ไปสองร้อยสิบบาทนั่นเอง เหลืออีก สองรอบ ได้ไหมหนึ่งอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ โอเคค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด สิบ รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก บาทนะคะ ก็ถือว่าได้กำไรมานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็วันนี้นะคะ อาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ